สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ พอกันตอนกลางคืนท่านผู้ชมท่านใดที่บ่พอตอนกลางคืนก็พอกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละเด้อค่ะเด้อเช้าวันที่ 2 พอกันท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางลาวพัฒนาเลขวิ่งสูตร 2 แม่นๆกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้สีเดินต่อบอท่านผู้ชมมารับชมไปน้ำกันเอาท่านผู้ชม รัฐบาลไทยออกไปแล้ว ฮานอยมัดรวมก็ออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมมื้อนี้ แตกสุดซอยเลยนะคะเนาะฮานอยมัดรวมก็แตกสุดซอยนะคะแต่ว่ารัฐบาลไทย แอดมินหน่อยตายจ่อยเด้อค่ะเด้อ ตายเลยท่านผู้ชมรัฐบาลไทย ตายท่านผู้ชม เอาสู่ต่อคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยฮานอยหากท่านใดถึกดีใจนำเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวม แตกสุดซอย3ตัวแตกด้วยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งสูตร15คู่วินก่อนเนาะค่ะเนาะ จังเอา สูตรเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะอีพออีแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาสูตร15คู่วินนะคะ เด่น0และ1วิ่งรูด0นะคะ6คู่เด่นเน้นเจาะวันนี้เจาะได้6คู่เนาะค่ะเนาะเจาะได้6คู่ท่านผู้ชม05 06 04 15 16 14เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขแอดมินหน่อยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนางวดที่ ผ่านมาวันที่31เนาะค่ะเนาะสูตร15คู่วินเนี่ยท่านผู้ชม เข้าวินเด้อค่ะเด้อเข้าวินท่านผู้ชม เด่นวิ่งลูดบอมาท่านผู้ชมแต่เข้าวินเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อ เข้าวินเน้นเจาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เอาไปเทียบเบิ่งกับสูตรเลขวิ่งเด้อค่ะเด้อเอาไปเทียบใส่กันเบิ่งนะคะเนาะ วังหนึ่งหันสูตรเลขวิ่ง เฮามี2เนาะค่ะเนาะ ตาราง15คู่วินก็มี2มันก็เปรียบเทียบกันได้เด้อท่านผู้ชม เปรียบเทียบกันได้นะคะ ตัดเอานะคะเนาะตัดเอา ถ้าเกิดเลขวิ่งเฮายังเดินดีอยู่นะท่านผู้ชมเฮาก็มาเปรียบเทียบสูตร15คู่วินนี่ว่างมาโดนแล้วเด้อท่านผู้ชม ทิมบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าแน่รุดแน่เนาะค่ะเนาะสำหรับสูตร15คู่วินท่านผู้ชม เอางวดวันที่2อีพออีแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อต่อมาจะเป็น เลขวิ่งท่านผู้ชมเลขวิ่ง เงินล้าน ตัวเดียวนะคะ มาเบิง เลขวิ่งกันต่อเนาะค่ะเนาะ เว้าผิดเว้าถือคลิปใดแอดมินก็ขอโทษขออภัยในเด้อท่านผู้ชม อันนี้คือสถิติเด้อค่ะเด้อสถิติ3งวดติดนะคะเนาะสถิติ3งวดติดเด้อท่านผู้ชมเริ่มวางให้ งวดวันที่26มกราคม67เด้อค่ะเด้อ ให้6ออก622และ16เลขวิ่งได้บนล่าง งวดวันที่29ให้4ออก499ข้างล่าง84เลขวิ่งเด้งบนล่าง งวดวันที่31มกราคม ล่าสุดนะคะเนาะล่าสุด ให้2ออก932เลขวิ่งสูตรนี้วิ่งได้รูดได้เด้อท่านผู้ชม งวดวันพรุ่งนี้ก็คืองวดวันที่2กุมภาพันธ์เด้อค่ะเด้อ ให้3นะคะ ให้3วิ่งได้รูดได้เด้อท่านผู้ชม เอาต่อมามาเบิง แอดมินจับคู่เด่นให้จับ6คู่นะคะเนาะ จับเด่นให้6คู่นะคะสำหรับจับเด่นให้นะคะเนาะ งวดที่ผ่านมาสถิติเด้อท่านผู้ชมสถิติงวดที่ผ่านมา จับคู่เด่นให้2 1 2 3 2 8 2 5 2 6ท่านผู้ชม เข้าไปที่2 3ตัวกลับเด้อค่ะเด้อ จับคู่เด่นแตกเนาะท่านผู้ชม สูตรที่1หลุด3งวดติด งวดนี้แอดมินบ่ว่างแล้วเด้อค่ะเด้อสูตรที่1คือยกออก เอาแค่สูตรที่2นะคะเนาะ เอาแค่สูตรที่2พอเพราะว่าสูตรที่1หลุดไปแล้ว เอาท่านผู้ชม มาเบิง6คู่เด่นกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่2กุมภาพันธ์2567เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ งวดนี้ได้วิ่ง 3ตัวเดียวเด้อค่ะเด้อวิ่ง3ตัวเดียว ขอให้เดินต่ออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้อีพ่ออีแม่คนที่เพิ่นยังบ่ทันได้นำให้เพิ่นได้ก่อน สูตรที่2ท่านผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียวแม่นๆเนาะค่ะเนาะ แอดมินจับให้6คู่เด่นเด้อค่ะเด้อ6คู่เด่น39 38 32ได้ตัวเก้าอีกแล้วท่านผู้ชม32 31 30 33จับได้ซ้ำนี่เด้อท่านผู้ชม6คู่เด่น ขอให้โชคให้มานให้ปังต่อนะคะเนาะสำหรับสูตรเลขวิ่งสูตร2อย่าฝ่ารุดเด้อเลขวิ่งสูตรที่2ขอให้เดินต่อเนาะค่ะเนาะให้อีพ่ออีแม่ ผู้เพิ่นบ่ทันได้นำให้เพิ่นได้นำก่อนเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมเลขวิ่งสูตรที่2วิ่งตัวเดียว งวดวันที่2กุมภาพันธ์2566นะคะวิ่งตัวเดียวได้3เด้อค่ะเด้อ6คู่เด่นนะคะ6คู่เด่นๆ39 38 32 31 30 33เด้อท่านผู้ชม หากท่านใด มีทุนหลายเนาะค่ะเนาะวิ่งลูดเลยนะคะวิ่งลูด ได้เลยบนล่างเด้อท่านผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียววิ่งได้รูดได้นะคะท่านผู้ชมเอา อีพออีแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแคปหน้าจอ ไว้เบิ่งเป็นแนวทางท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจซื้อหวย ยังบ่มีหม่องซื้อเนาะค่ะเนาะทักไลน์นะคะ 0926325513 member เพิ่มเพื่อนแล้วทักไลน์นะคะรับลิงก์สมัครฟรีเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายคือเก่านะคะเนาะสุดท้ายคือเก่าหากท่านใดที่จะสั่งสบู่ ยาสีฟันและกาแฟนะคะ 0926325513 สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ก้อนใหญ่มากด้วยค่ะเด้อ สำหรับสบู่นะคะล้างหน้าถูตัวได้นะคะแพ็คละ190 บาทยาสีฟันหลอดละ190 บาท2หลอด380 บาทส่งฟรีเด้อค่ะเด้อยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้นะคะใช้ดีมากเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ลองมาสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชมแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีเขาชะงุมและโมโนนะคะเขาชะงุมสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะโมโนสกัดจากเห็ดลิ้นจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสด้วยค่ะเด้อโมโน และเขาชะงมตอนนี้ ปรับราคาขึ้น แล้วนะคะ จากกล่องละ225 บาทตอนนี้ปรับขึ้นเป็นราคา260 บาทนะคะ2กล่อง520 บาทส่งฟรีเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจโทรสั่งได้เลย ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ